สวัสดีครับ เกษตรตามฝันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องมาพูดถึงเรื่องนะครับ การแก้ปัญหาดินเค็มนะพี่น้อง มีวิธีแก้ยังไงนะครับ พี่น้องอาจจะเคยไปศึกษามาจากหลายๆแหล่งแล้วนะครับ ว่ามีวิธีแก้แบบใดนะครับ แต่ว่าอาจจะยังบ่เข้าใจเนาะ ผมก็สิมาอธิบายแบบง่ายๆนะครับ ให้พี่น้องเห็นภาพพี่น้องเพื่อจะร่วมแก้ปัญหาไปนำกัน สำหรับวิธีการแก้ปัญหาอย่างแรกนะครับ พี่น้องนั่นก็คือการใส่น้ำไปละลายเกลือนะครับ เพื่อให้เกลือไหลไปทางอื่นพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นไหลไปกับสายน้ำนะครับ หรือว่าจะเป็นการไหลลงไปใต้ดินนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอยู่นะครับ พี่น้อง เพราะว่าถ้าเกลือบ่เค็มอยู่ตรงนี้ มันก็สิไปเค็มอยู่หม่องอื่นนะครับ แต่ว่ามันก็สิเฮ็ดให้ความเค็มบริเวณผิวดินซึ่งเราปลูกต้นไม้นี้ลดลงนะครับ พี่น้อง อันนี้คือการแก้ปัญหาอย่างแรกนะครับ สำหรับการแก้ปัญหาอย่างที่สองนะครับ ก็คือการใส่อินทรีย์วัตถุใส่ลงไปนะครับ อย่างพี่น้องเห็นนะครับ ก็คืออินทรีย์วัตถุเขาจะอยู่ด้านบนนะพี่น้อง ส่วนดินที่มีความเค็มอยู่ด้านล่างนะครับ บอกง่ายๆ คือว่าบ่ให้เขาสัมผัสกับต้นไม้ที่เราปลูกนะพี่น้อง แฮ่งใส่หลายส่ำใดก็เหมือนกับมีชั้นดินอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คืออินทรีย์วัตถุนะครับ อันนี้คือการแก้ปัญหาอย่างที่สองนะครับ พี่น้อง การแก้ปัญหาอย่างที่สามนะครับ ก็คือทำยังไงก็ได้บ่ให้น้ำจากใต้ดินขึ้นมานะพี่น้อง น้ำจากใต้ดินจะขึ้นมาก็อย่างเช่นนะครับ การสูบน้ำบาดาลนะพี่น้อง หรือว่าปล่อยให้หน้าดินนี่แห้งนะครับผมพี่น้อง พอหน้าดินแห้งเขาจะมีแรงในการดึงน้ำจากใต้ดินขึ้นมานะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาก็อย่าเอาน้ำใต้ดินขึ้นมานะครับ อันนี้คือการแก้ปัญหาอย่างที่สามพี่น้อง และการแก้ปัญหาอย่างที่สี่นะครับ ก็คือการปลูกพืชที่มีความทนทานต่อความเค็มนะครับ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นต้นยูคาพี่น้อง หรือว่าอาจจะเป็นพวกต้นบักพร้าวนะพี่น้อง ซึ่งทนทานต่อความเค็มนะครับ พืชหลายๆชนิดพี่น้อง เอาง่ายๆ คือพืชที่มันเกิดได้อยู่ชายทะเลแหละพี่น้อง เหมาะในการเอามาปลูกนะครับ ในพื้นที่ที่มีความเค็มนะพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม สวัสดีครับ